สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาทำลำไยอบแห้งแบบอบทั้งเปลือก ทำยังไงไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาเลือกลูกลำไยก่อนนะคะทุกคนเพื่อจะให้ได้ ลูกลำไยที่มีขนาดเท่าๆกัน เวลาสุกก็จะได้สุกพร้อมกัน จากนั้นเราก็จะมาเรียงใส่ตะแกรง ถ้าใครมีตะแกรงตาถี่ก็ใส่ตะแกรงตาถี่นะคะทุกคน แต่บ้านเราไม่มีเราก็จะใช้แบบนี้ จากนั้นเราก็จะเอาเข้าตู้อบ อบที่อุณหภูมิ 100 องศา 2 ชั่วโมง เปิดไฟบนล่าง พอครบ 2 ชั่วโมงเราก็จะปรับลดไฟเหลือ 90 องศา เปิดไฟบนล่างเหมือนเดิม อบต่อไปอีก 5 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงผ่านไป อันนี้เราจะพอแล้วนะทุกคน เพราะว่าเราอบรวมทั้งหมด 7 ชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกัน เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันค่ะทุกคน ก็จะแกะยากนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่ามือหนึ่งถือกล้องอีกข้างหนึ่งก็แกะ ก็จะลำบากนิดนึง ว้าว สวยงาม สวยงามอยู่นะทุกคน แต่ว่า รู้สึกว่ามันจะ นิ่มๆนิดนึง มันอาจจะยังไม่แห้งมาก แต่ว่าเราจะพอแล้วล่ะทุกคน เพราะว่ามันอบนานมากแล้ว เดี๋ยวเราจะไปตากแดดต่อ แต่สำหรับใครที่ไม่ชอบแห้งมากก็ ขนาดนี้ก็กำลังดีค่ะทุกคน เอาไปกินได้เลย ค่ะทุกคน อันนี้คือเรา ตากแดดครบ2แดดแล้วนะทุกคน อันนี้คือลูกที่เราแกะ ตอนอบเสร็จใหม่ๆ แล้วเราก็ใช้เปลือก ครอบไว้ กันแมลง อุ้ย ที่เห็นลำดำนี่คือน้ำหวานของลำไยนะคะ ทุกคนมันซึมออกมา อุ้ยแข็งมากเลยทุกคน มือเดียวไม่ได้ ต้องใช้2มือ แกะได้แล้วทุกคน มันมีความแห้ง รู้สึกว่ามันมีความแห้งกว่าเดิม สวยงามทุกคน ถ้าเอาไม้มาเสียบนี่เป็นมะยมเสียบไม้ไปเลย ชิมเลยทุกคน หอมนะคะทุกคน มีความหอม แล้วก็หวาน เหมือนลำไยกวน แกะให้ดูอีกลูกหนึ่ง ว้าว สวยงามทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและเข้ามาชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ